อยากจะบอกว่าเมื่อคืนเนี้ยฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งนะครับ จนถึงประมาณตีสี่ครึ่ง ก็เลยแวะมาดูข้างในสวนนะว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อไอ้นี้ ไม้สอยมะพร้าวน้ำหอมครับหล่นลงมาเลย ระหว่างนี้ก็ ดูต้นไม้ไปก่อนนะครับต้นทุเรียน ผมทำเป็นร่องน้ำไว้นะเพื่อระบายน้ำออกไป อันนี้ก็จะเป็นจุดบรรจบนะครับของทางน้ำนี่ครับ ต่อมาจากตรงนู้นครับ ต้นทุเรียนต้นที่สี่นะฮะ ให้น้ำไหลไปอย่างนี้นะครับผ่านต้นละมุด นะครับ ผ่านต้นทุเรียนพันก้านยาว ลงนู่นครับนู่นนู่นนู่นลงสระน้ำทางนู้นเนาะ กล้วยหอมทองครับโอ้เพนละ นี่ครับน้ำในสระน้ำสระที่หนึ่ง ปริมาณก็เหลืออีกประมาณ ราว หนึ่งเมตรนะครับ ก็จะถึง ขอบตลิ่งพอดีนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับน้ำขนาดนี้ก็น่าจะอยู่ได้ทั้งปีละถ้าไม่ซึมนะ แต่เขาจะต้องซึมอีกอยู่แล้วครับเพราะว่า ข้างล่างดินมัน น้ำซึมง่ายแล้วก็ไหลออกง่าย ถ้าล้นเนี่ยมันก็จะไหลออกตรงช่องตรงนี้ครับที่เป็นผ้าสีน้ำเงิน ตรงเนี้ยมันก็จะไหลออกไปข้างหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังเป็นยังไงนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นคลองระบายน้ำครับเนี่ย มันก็จะมาออกตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นเนิน ไปดูสระ แล้วก็ไปดูสระน้ำที่สอง โอ้ครับนี่ ผมปลูกสระอินโดไว้นะ นี่ครับสระอินโดโอ้อันนี้ปริมน้ำนะครับนี่สระอินโดต้นนี้ นะครับ ถ้าฝนตกอีกมีโอกาสที่น้ำจะท่วมได้ อันนี้ปริมน้ำแล้วครับ จมน้ำแล้วครับต้นนี้ สระอินโดจะรอดไหมครับถ้าน้ำขังแบบนี้ คงจะต้องย้ายคิดว่านะ ต้นนี้ก็ปริมน้ำครับนี่ ปริมน้ำละต้นนี้จมน้ำ จมน้ำหน่อยหนึ่ง น้ำของเราก็ สีจะออก ใสๆหน่อยหนึ่งจะไม่ขุ่นมากนะครับ ไหลมาจากป่ากล้วยเหมือนกันแต่ป่าของเรามันมีหญ้าครับทำให้น้ำไม่ขุ่นมาก ที่สำคัญก็คือมันไม่มีสารเคมีครับ แต่ก็จะมีหญ้าคุมไว้ตลอดนะครับอันนี้ผมขุด ที่จะได้กักน้ำไว้นะครับไม่ให้น้ำเข้าไหลลงมาไวเกินไปนะครับ ทำเป็นเขื่อนเล็กๆเอาไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีต้นอะโวคาโดด้วย กำลังสวย สำคัญก็คือนะครับเรามีดอกไม้ นะครับ สวนที่มันมีดอกไม้นี่มันโอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าครับ อันนี้เป็นมันเบอรี่นะครับ มันเบอรี่ผมยังไม่ได้โน้มกิ่งลงมา เพื่อที่จะเอาผลผลิตนะครับ รกครับ รกจริงๆ ยอมรับว่ารกจริงๆนะครับ แต่ผมอยากได้หญ้าเอาไว้ทำปุ๋ย ก็เลยไม่ไม่ได้ตัดทั้งหมดนะครับ ตัดบางส่วน มันเบอรี่ครับ มันเบอรี่ ดอกทานตะวัน เดี๋ยวพอพอเขาแก่นะ ผมก็จะเก็บ แล้วก็เอาไปเพาะเป็นทานตะวันอ่อน เอาไว้ทานกับข้าวต้มครับ อันนี้ก็หลุมปันสุกนะครับ อันนี้ก็จะมีกะเพราใบแมงลัก แล้วก็ดอกขาวๆนี่ก็คือดอกของขมิ้นนะครับ พริกดกมากครับ กินทั้งปีครับ ไม่มีหมดนี่ครับ ดงกระชาย มีเป็นดงครับ กระชายขาวนะ อันนี้กระชายดำ เขาจะต่างกันนะ กระชายดำเขาจะต้นไม่สูงใหญ่เท่าไหร่นะ แล้วใบก็จะมีรอยหยัก ส่วนกระชายแกงใบเขาจะใหญ่สูงกว่า แต่ไม่มีรอยหยัก อันนี้เพาะอินทผลัมไว้นะครับ กะว่าสักปีสองปีค่อยลงดิน เดี๋ยวก็จะต้องไปผ่ามะพร้าวนะครับ จะทำขนมจีนกินครับวันนี้ แค่นี้นะครับ